บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดเกล็ดใต้คอมังกร ผู้คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นต่างก็เกิดความโกลาหล หากประโยคที่เฉินเฟิงพูดฆ่าฉันเมื่อตะกี้เป็นเพียงการยั่วยุเท่านั้น งั้นคำพูดในตอนนี้ก็แค่การตบลงไปที่หน้าของฉินหู สีหน้าของฉินหูเกิดความเยือกเย็นขึ้นทันที แม้ว่าเฉินเฟิงจะมีภูมิหลังเป็นอะไรก็ตาม แต่ก็ไม่ควรทำให้เขาต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าอับอายขนาดนี้ ถึงอย่างไรเขาก็เป็นคนที่มีหน้ามีตาของสำนักหลงหู ถูกคนฉีกหน้าในที่สาธารณะเช่นนี้ หากไม่ทำอะไรเลยแล้วล่ะก็สำนักหลงหูสามคำนี้ก็กลายเป็นเรื่องตลกไปแล้ว ในเมื่อมึงรนหาที่ตายเองงั้นก็อย่ามาโทษกูก็แล้วกันในตาของฉินหูสาดส่องการฆาตกรรมที่เยือกเย็นออกมา เขากลับอยากจะลองดูจริงๆแล้วเฉินเฟิงเป็นสัตว์ประหลาดอะไรกันแน่ เมื่อฉินหูกำลังเตรียมที่จะสั่งลูกสมุนลงมือจัดการ กลุ่มคนก็เริ่มเกิดความปั่นป่วนขึ้นทันที เฉียวเสี่ยวโย่พาระดับผู้บริหารทั้งหลายของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ต้าหลงมา ตามหลังมาด้วยนักเลงสวมชุดสูทสีดำกว่าร้อยคน บุกเข้ามายังห้างสรรพสินค้าทำไมคนของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ต้าหลงก็มาด้วย คนพวกนั้นที่ตามหลังบริษัทอสังหาริมทรัพย์ เป็นคนของสำนักหลงหู คนของสำนักหลงหู แถมยังเป็นเฉิงหลงที่นำทีมมา สำนักหลงหูพากันออกมาอย่างเต็มกำลัง ไอ้ฉิบหายไปกระทุ้งรังแตนมาเหรอผู้คนพากันมองไปที่เฉินเฟิงด้วยสายตาที่เห็นอกเห็นใจยิ่งขึ้น เดิมทีเพียงฉินหูแค่คนเดียวเฉินเฟิงก็จัดการยากพอตัวแล้วคิดไม่ถึงว่าตอนนี้กองกำลังที่มีอาวุธครบครันของสำนักหลงหูก็ออกกันมาหมด คนกว่าร้อยคนยอดมนุษย์อย่างเฉินเฟิงวันนี้นั้นก็คงต้องโดนตีจนนอนคว่ำหน้าลงเป็นแน่และยังมีบริษัทอสังหาริมทรัพย์ต้าหลง กลุ่มทางการเงินที่แข็งแกร่งที่สุดในพื้นที่แห่งนี้ในสถานการณ์ตอนนี้นั้นสามารถสรุปเฉินเฟิงออกมาได้สี่คำก็คือ ติดปีกก็หนีไม่รอด เมื่อเห็นเฉียวเสี่ยวโย่และเฉิงหลง ฉินหูก็ตกตะลึงแล้วพวกเขามากันได้อย่างไร เหมือนนะว่าตัวเองก็ยังไม่ได้เรียกพวกเขามา แม้ว่าจะประหลาดใจแต่ฉินหูก็เดินเข้าไปทักทาย ถึงอย่างไรฐานะเฉียวเสี่ยวโย่และเฉิงหลงที่อยู่ตรงนั้น หนึ่งคนคือผู้ลงทุนที่อยู่เบื้องหลังของสำนักหลงหู ส่วนอีกคนคือพี่ใหญ่ของสำนักหลงหู คนภายนอกคิดว่าฉินหูเป็นหนึ่งในสองพี่ใหญ่ที่คุมสำนักหลงหูร่วมกับเฉิงหลง แต่มีเพียงเขาเองที่รู้ดีเขาก็แค่คนที่เฉิงหลงเลื่อนตำแหน่งขึ้นมา เป็นเพียงหุ่นเชิดที่ใช้ตบตาพี่ใหญ่ที่แท้จริงของสำนักหลงหูมีเพียงผู้เดียว นั่นก็คือเฉิงหลง ประธานเฉียวพี่หลงพวกคุณมาได้ยังไง ชินหูเอ่ยถามด้วยความเคารพ เมื่อเห็นชินหูเฉียวเสี่ยวโย่ก็เคร่งขรึมขึ้นทันที คนที่ไม่ควรจะไปล่วงเกินเฉินเฟิง ก็คือไอ้โง่คนนี้ นายกำลังทำอะไร เฉิงหลงไม่ได้ตอบคำถามของฉินหู แถมยังถามกลับด้วยสีหน้าที่เยือกเย็น เฉียวเสี่ยวโย่สามารถตระหนักรู้ได้ เขาก็ตระหนักรู้ได้เช่นกันขัดแย้งกับเฉินเฟิงเกรงว่าน่าจะเป็นฉินหู พี่หลงเมียของผมโดนคนตีครับผมก็เลยมาดู ฉินหูก็ไม่กล้าที่จะปิดบังพูดด้วยความจริงแต่กลับมีความกังวลอย่างมากเกิดขึ้นในใจแล้ว เฉิงหลงถอนหายใจเฮือกหนึ่งตบตบเข้าไปที่ไหล่ของฉินหูผลักเข้าไปในกลุ่มคนแล้ว พี่หลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉินหูเต็มไปด้วยความสับสน ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าในตาที่เฉิงหลงมองเขาเมื่อกี้นั้น มีความสงสารเวทนาอยู่ละ ฉินหูหมุนตัวไปอย่างไม่เข้าใจแต่เมื่อเห็นฉากนี้กลับแทบจะทำให้ลูกกระตาของเขาหลุดออกมาแล้ว เฉียวเสี่ยวโย่และเฉิงหลงกำลังโน้มตัวคำนับชายวัยรุ่นคนนั้นอย่างคาดไม่ถึง คุณเฉินขอกราบประทานโทษ เฉียวเสี่ยวโย่เหงื่อตกน้ำเสียงที่ค่อนข้างหวาดกลัวตอนที่เพิ่งจะเจอฉินหูเธอคิดว่าคนที่ฉินหูไปยั่วโมโหคือเฉินเฟิง แต่ที่ไหนได้เธอเพิ่งพบว่าคนที่ได้รับบาดเจ็บคือเสี่ยเมิ่งเหยา คนนอกบางทีอาจจะไม่รู้เสี่ยเมิ่งเหยามีความหมายกับเฉินเฟิงมากยังไง แต่เธอกลับเข้าใจอย่างชัดเจน เสี่ยเมิ่งเหยาก็เป็นเกล็ดใต้คอมังกร ต่อมโมโห เพียงหนึ่งเดียวของเฉินเฟิง หากสัมผัสแล้วจะต้องตาย คุณล่วงเกินเฉินเฟิงอาจจะยังมีทางรอดแต่ล่วงเกินเสี่ยเมิ่งเหยามีเพียงเส้นทางแห่งความตายเท่านั้น ความหวาดกลัวในใจของเฉิงหลงก็ไม่น้อยไปกว่าเฉียวเสี่ยวโย่เลย เป็นครั้งแรกที่เขาได้เจอเฉินเฟิง ก่อนหน้าที่ยังไม่ได้เจอเขายังคิดว่าเฉินเฟิงก็แค่คนรวยรุ่นลูกธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่หลังจากที่ได้เจอเขากลับเกิดความหวาดกลัวเฉินเฟิงไม่ธรรมดาเลยสักนิด บนตัวของเขาทำให้คนรู้สึกขวัญหนีดีฝ่อเหมือนคลื่นยักษ์กำลังซัดสาดถาโถมมา การเคลื่อนไหวเช่นนี้ไม่อาจเห็นได้ในวันปกติทั่วไปเพียงแต่เมื่อเฉินเฟิงโมโหคนที่อยู่ใกล้เฉินเฟิงกลับสามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจน พาเสียเมิ่งเหยาไปส่งโรงพยาบาล เฉินเฟิงอุ้มด้วยสองมือ น้ำเสียงที่สงบนิ่ง รีบพาคุณซี่ยอไปส่งโรงพยาบาล เฉียวเสี่ยวโย่รีบพูดตะโกนกลุ่มคนก็บุกเข้ามา เฉินเฟิง เสี่ยเมิ่งเหยามองไปที่เฉินเฟิงด้วยสายตาที่เป็นกังวล เป็นครั้งแรกที่เธอเห็นท่าทางของเฉินเฟิงเป็นแบบนี้ เชื่อผมคุณไปที่โรงพยาบาลก่อนเดี๋ยวผมจะตามไป น้ำเสียงของเฉินเฟิงก็อ่อนโยนอีกครั้ง เขาต้องอยู่ที่นี่จัดการยานชุนเหมยและโจลี่วิธีการบางอย่างเขาไม่อยากให้เสี่ยเมิ่งเหยาเห็นมัน ค่ะ เสี่ยเมิ่งเหยากวาดสายตามองไปที่เฉียวเสี่ยวโย่และเฉิงหลงด้วยความเคารพ พยักหน้าด้วยสีหน้าที่สับสนสิ่งเหล่านี้เป็นความลับของเฉินเฟิงเหรอ เคลียร์พื้นที่ เฉินเฟิงกวาดสายตาไปมองที่ผู้คนที่เดินมาด้วยท่าทางที่เชื่องช้า ครับคุณเฉิน เฉิงหลงรีบพยักหน้ารับแต่เฉิงหลงไม่ทันได้เอ่ยปากพูด ผู้คนที่มุงดูตาก็กระจัดกระจายเหมือนสัตว์ที่แตกรัง กลัวแล้ว พวกเขากลัวแล้วจริงๆ เดิมทีคิดว่าคนจากบริษัทอสังหาริมทรัพย์ต้าหลงและสำนักหลงหูมาเพื่อจัดการชายหนุ่มวัยรุ่นนี้ ไม่คาดคิดจริงๆแล้วเป็นลูกสมุนของชายหนุ่มคนนี้ แม้ว่าจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วชายหนุ่มคนนี้มีภูมิหลังอะไร แต่ก็รู้สึกกลัวอย่างมากเลยทีเดียว ความวุ่นวายเฉกเช่นนี้พวกเขาไม่กล้าที่จะดูเลยจริงๆ ตอนนี้ก็พูดมาเรื่องราวมันเกิดขึ้นมายังไง เฉินเฟิงกวาดสายตามองไปที่โจลี่และยันชุนเหมยพูดอย่างราบเรียบ แม้ว่าเขาพอที่จะเดาเหตุการณ์ได้ เรื่องนี้ร้อยทั้งร้อยเป็นเพราะโจลี่และยันชุนเหมยเริ่มก่อน แต่เขาก็อยากจะฟังเรื่องที่เกิดขึ้นว่าเป็นอย่างไร โจลี่ท่าทางที่เชื่องช้าในตอนนั้นเธอก็ตกใจกลัวมากจนเกือบจะพูดไม่ออกแล้ว ตีให้ตายเธอก็คิดไม่ถึงว่าการที่ล่วงเกินเสียเมิ่งเหยาจะทำให้กลายมาเป็นแบบนี้ นักเลงชุดสูทสีดำกว่าร้อยคนและยังมีเฉียวเสี่ยวโย่ผู้บริหารของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ต้าหลงและเฉิงหลงพี่ใหญ่ของสำนักหลงหูต่างก็มาแล้ว คนเหล่านี้เป็นบุคคลในตำนานที่โดยทั่วไปแล้วคนอย่างเธอไม่มีวันที่จะเข้าถึงได้อย่างแน่นอน แต่ว่าตอนนี้พวกเขาต่างก็มารวมตัวกันแล้วในสายตาของเธอฐานะเขาก็แค่ผู้ชายจนๆ โจลี่รู้สึกเสียใจอย่างมากจนแทบอยากจะเป็นลม เธอคิดไม่ถึงว่าคนแบบนี้ก็คงซื้อปราด้าไม่ได้อย่างแน่นอน คนแบบนี้ทั้งห้างนี้เขาก็สามารถซื้อได้หมดทุกอย่าง ขอ ขอโทษ ยานชุนเหมยริมฝีปากสั่น เธอเข้าใจในเวลานี้ฉินหูปกป้องเธอไม่ได้ ฉันต้องการรู้กระบวนการ เฉินเฟิงพูดอย่างใจเย็น เขาไม่อยากฟังคำขอโทษอะไรพวกนี้ ไม่ใช่ความผิดทั้งหมดจะสามารถใช้เพียงคำว่าขอโทษมาชดใช้ได้ เป็นเพราะเธอ เธอเสี้ยมฉัน ยานชุนเหมยรีบชี้ไปที่โจลี่ พูดโยนออกไป ยานชุนเหมยยังพูดไม่ทันจบโจลี่ก็กรีดร้องพร้อมตรงเข้าไปคว้าผมของยานชุนเหมยไว้ แกพูดมั่ว เห็นชัดๆว่าแกอิจฉาที่ผู้หญิงคนนั้นมีรูปร่างหน้าตาที่สวย ตั้งใจที่จะหาเรื่องแกยังบอกให้ฉันตบผู้หญิงคนนั้น ตบฉาดหนึ่งแล้วจะให้หนึ่งหมื่น ตบฉาดหนึ่งแล้วจะให้หนึ่งหมื่น เฉินเฟิงกำหมัดแน่นเสียงกัดฟันดังอีดอาร์ตนางโสเพณีแกพูดมั่วแล้ว ยานชุนเหมยก็บ้าคลั่งขึ้นแล้วตบตีกระชากผมกันอย่างชุลมุน ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกด้วยนะคะ